เชิญคุณวีรยุทธ สร้อยทองครับ
ครับเรียนประธานรัฐสภาวีระ สร้อยทองสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ผมได้แปรยติในส่วนของมาตรา สองห้าหกทับสี่ นะครับเพิ่มในส่วนของวงเล็บ สิบสอง มีความว่าไม่เคยมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับการทำรัฐประหารซึ่งเป็นคุณสมบัติต้องห้ามที่ระบุเพิ่มเติมไปในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับท่านประธาน ผมขอเริ่มด้วยคำถามสำคัญครับ เราจะสร้างกติกาสูงสุดของชาติที่เป็นธรรมและยั่งยืนได้อย่างไร หากปล่อยให้ผู้ที่เคยทำลายกติกาเดิมเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดกติกาใหม่ หัวใจของเรื่องนี้คือการธำรงไว้ซึ่งหลักสูงสุดสามประการของระบอบประชาธิปไตยครับท่านประธาน หลักที่หนึ่งหลักความชอบธรรม รัฐธรรมนูญในฐานะกฎหมายสูงสุดของประเทศต้องมีที่มาที่บริสุทธิ์และชอบธรรมโดยสมบูรณ์ ผู้ที่มาร่างกติกาของชาติจึงต้องเป็นผู้ที่ยอมรับและปฏิบัติตามกติกานั้นอย่างเคร่งครัด การทำรัฐประหารการกระทำที่ล้มล้างความชอบธรรมของอำนาจรัฐที่มาจากการเลือกตั้งอย่างรุนแรงและที่สุด หากเราอนุญาตให้ผู้ที่เคยเป็นผู้ทำลายหลักการนี้เข้ามาเป็นผู้สร้างใหม่ นั้นเท่ากับเรากำลังยอมรับความชอบธรรม ของการใช้กำลังและอำนาจนอกระบบรัฐสภา ซึ่งจะบ่อนทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของรัฐธรรมนูญตั้งแต่เริ่มแรกครับ หลักที่สองครับหลักการปฏิเสธการใช้ความรุนแรงทางการเมือง ประชาธิปไตยตั้งอยู่บนพื้นฐานของการประนีประนอมและการแก้ ความขัดแย้งผ่านกลไกรัฐสภา การรัฐประหารคือการใช้กำลังเพื่อยุติความขัดแย้งทางการเมืองเป็นการปฏิเสธกระบวนการสันติเป็นการสร้างบาดแผลทางสังคมอย่างลึกซึ้ง การกำหนดคุณสมบัติต้องห้ามจึงเป็นประกาศอย่างหนักแน่นต่อสังคม และต่อสังประชาคมโลกว่าประเทศนี้ปฏิเสธการใช้ความรุนแรงหรืออำนาจพิเศษในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง และจะส่งเสริมวัฒนธรรมที่เชื่อมั่นในการเจรจาและการตัดสินใจของประชาชนผ่านการเลือกตั้ง หลักที่สามครับท่านประธาน หลักการไม่ให้ผลประโยชน์แก่ผู้ทำผิด ในทางนิติศาสตร์และจริยธรรมการอนุญาตให้ผู้ที่เคยใช้กำลังยึดอำนาจ กลับมามีบทบาทสำคัญในการกำหนดอนาคตของชาติ ถือเป็นการให้ผลประโยชน์ตอบแทนแก่การกระทำผิดกฎหมายและเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตย เราต้องสร้างบรรทัดฐานที่ชัดเจน การกระทำที่ทำลายเสถียรภาพและหลักการพื้นฐานของรัฐ จะต้องนำมาซึ่งความรับผิดชอบไม่ใช่ให้รางวัล การกีดกันจึงเป็นกลไกในการป้องกันมิให้ผู้ ผิดสร้างเกราะป้องกันตัวเองด้วยการออกแบบกติกาให้เป็นประโยชน์ต่อการสืบทอดอำนาจหรือพ้นจากความรับผิดชอบ สุดท้ายครับท่านประธานผมก็คงต้องสื่อสารกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ การกำหนดคุณสมบัติต้องห้ามนี้คือการลงทุนเพื่ออนาคตของประชาธิปไตยเป็นการยืนยันหลักการว่าอำนาจประชาธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยทุกคน และต้องใช้ตามวิถีของรัฐธรรมนูญเท่านั้นการดำเนินการตามญัตตินี้จึงไม่ใช่เป็นการแก้แค้นแต่เป็นการป้องกันครับ มิให้อำนาจนอกระบบกลับมาทำลายชาติอีกครั้ง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ